คุณเป็นของผมโปรดเวล EP ที่ 7 ตอนชอบไหม เวลา 20:10 น.โอ๊ยไอ้เชี่ยหัวใจมึงจะเต้นอะไรนักหนาจะวายตายก็ตายไปเลยบิ้วอารมณ์กูอยู่ได้ แค่สมองกูก็ประมวลผลไม่ทันตั้งแต่เมื่อเย็นแล้วเนี่ย เฮ้ยอยากจะถอนหายใจไปถึงขั้วโลกเหนือขุดหลุมฝังตัวเองลงไปนอนตายเลยดีไหมฮะ โอ้ยมึงทำอะไรลงไปวะไอ้เวลพูดแบบนั้นออกไปทำไมไม่สิไอ้บ้านั่นต่างหากแม่งตอบรับทำไมวะปกติคนเป็นเพื่อนกันมาเป็นสิบสิบปีถ้าเจอประโยคท้าทายแบบนี้มันควรที่จะปฏิเสธหรือโวยวายตายห่าไปแล้วนี่ แต่นี่ไอ้เชี่ยโปรด มึงแม่ง ตกลง ประโยคตอบรับออกมาง่ายๆของมันยังวนเวียนอยู่ในหัวผมไม่หยุด ตกลงตกลงงั้นเหรอทำไมอ่ะได้ไงตกลงทำไมมึงบ้าปะเนี่ยโอ๊ย ตอนนี้ผมเหมือนคนประสาทกลับไม่มีผิดเอาแต่ตบตีถึงหัวตัวเองไม่หยุดหย่อนอยู่ภายในห้องนอนของตัวเอง ขณะนี้เวลา 2 ทุ่มอีก15 นาทีก็ใกล้ถึงเวลาที่ไอ้โปรดมันนัดผมไปกินเหล้าแล้วเจ้าตัวบอกให้แต่งตัวยังไงก็ได้เดี๋ยวจะมารับ ทว่าผมกลับควบคุมสติตัวเองไม่ได้เลยน้ำก็ยังไม่ได้อาบ ยังคงเป็นบ้าเป็นบอกลิ้งไปมาอยู่บนเตียงนอนของตัวเอง กับไอ้ประโยคตอบรับบ้าๆนั่นของมัน เสียงไลน์ดังขึ้นมันช่วยดึงสติของผมกลับคืนมาได้เป็นอย่างดีก่อนจะรีบขยับตัวเอื้อมมือไปหยิบเอาโทรศัพท์ของตัวเองขึ้นมาอ่านข้อความที่ถูกส่งมา กูขอเลทครึ่งชั่วโมงนะเลื่อนเวลาเป็น 3 ทุ่มเดี๋ยวเข้าไปรับ เป็นข้อความของไอ้โปรดนั่นเองดีดีเลทไปเลยหรือถ้าจะให้ดีมึงก็ไม่ต้องมารับกูเลยดีกว่า เค คิดสดิบดีแต่ดูผมตอบมันโอ้ย ใจนึงก็อยากไปใจนึงก็ไม่อยากไป แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าผม ก็แอบตื่นเต้นอยู่ไม่น้อย เอาละเวลไหนๆก็ไหนๆแล้วเป็นไงเป็นกันบางทีเรื่องมันอาจไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิดก็ได้ฮึบไว้ฮึบ
Okay.
เมื่อคิดได้แบบนั้นผมก็ตัดสินใจตัดความรู้สึกนึกคิดที่ดีออกไปจนหมดเอาวะเป็นไงเป็นกันผมเป็นคนหน้าด้านพูดแบบนั้นออกไปเองผมก็ต้องยอมรับชะตากรรมที่จะเกิดขึ้น ก่อนจะเด้งตัวลุกขึ้นจากเตียงและตรงไปอาบน้ำชำระล้างร่างกายเพื่อเตรียมตัวและรอเวลาที่ได้นัดหมายกับอีกฝ่ายไว้ เวลา 22:03 น.เสียงแตรรถที่ดังมาจากหน้าบ้านทำให้ผมรับรู้ได้ทันที ว่าบุคคลอันตรายได้มาถึงแล้ว ถึงเวลาต้องรับผิดชอบคำพูดของตัวเองแล้วสินะ เป็นไงเป็นกันวะอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด ผมลุกขึ้นออกจากห้องนอนก่อนจะหยิบโทรศัพท์และกระเป๋าสตางค์พร้อมกับกุญแจบ้านพกติดตัวไปด้วย ใช้เวลาไม่นานผมก็ล็อกบ้านและขึ้นมานั่งอยู่บนรถของคนบ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฉีดน้ำหอมด้วยนะ อีกฝ่ายถามขึ้นด้วยน้ำเสียงยียวนผมไม่ได้ตอบอะไรก่อนจะหันไปจิกตาใส่มันหนึ่งทีเตรียมตัวพร้อมหรือยังครับ ว่าที่เซ็กเฟนโอ๊ย <laughs> ฝ่ามือผมไวกว่าความคิดทันทีที่มันพูดประโยคนั้นออกมามือผมก็ลั่นเข้าหน้าผากมันดังแปะ นอกจากมันจะไม่โกรธผมแล้วมันยังมีหน้ามาหัวเราะคิกคักอย่างพอใจ เห็นไหมล่ะไอ้นี่มันกวนทีนจะตายเผลอๆมันไม่ได้คิดจริงจังกับสิ่งที่ผมพูดออกไปด้วยซ้ำ เฮ้ย เอาเวลาที่กูมัวแต่นั่งคิดมากคืนมาเลยนะไอ้ชัดเอ้ย นะร้านอะไรไม่รู้ รถปอร์เช่ไคคานสีขาวคันหรูถูกจอดหน้าทางเข้าร้านเหล้าแห่งหนึ่งแถบชานเมืองทันทีที่รถจอดผมก็เปิดประตูลงมาจากรถก่อนจะแหงนหน้ามองไปรอบๆร้าน แต่สิ่งที่สังเกตเห็นเด่นชัดสุดก็คงหนีไม่พ้นป้ายชื่อร้านที่ทำเอาผมงงแล้วงงอีกร้านอะไรไม่รู้ ร้านเชี่ยอะไรวะ อ่านเองงงเองป้ายชื่อร้านเขียนตัวใหญ่เท่าบ้านอยู่บนหลังคาของร้านบรรยากาศภายนอกดูเป็นร้านเหล้าธรรมดาปิดมิดชิดตกแต่งด้วยต้นไม้ใบหญ้าไม่ได้ติดหรูอย่างที่ผมคิดไว้ แต่คนโคตระเยอะดูได้จากรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดเรียงรายเต็มหน้าร้านและหลังร้านผมไม่รู้จักที่นี่ขนาดชื่อร้านผมยังไม่เคยได้ยินอยากรู้จริงๆตอนตั้งชื่อเจ้าของร้านคิดอะไรอยู่มึงเคยมาไหม เสียงทุ้มเอ่ยถามผมทันทีที่ลงมาจากรถผมหันมองยังเจ้าของเสียง ก่อนจะเผลอหยุดหายใจไปพักหนึ่งเพราะอึ้งกับการแต่งตัวที่สุดแสนจะธรรมดาของอีกฝ่ายแต่มันกลับ โคตรของโคตรหล่ออย่างไม่น่าให้อภัย ขนาดแค่เสื้อยืดสีดำกางเกงยีนธรรมดาบวกกับทรงผมที่เจ้าตัวคงเซ็ตมาลวกๆทว่ามันกลับดูดีเกินความจำเป็น ก่อนหน้านี้ภายในรถมันมืดมากผมเลยไม่ได้สังเกตเจ้าตัวสักเท่าไหร่แต่พอมาเห็นเต็มๆตามันก็ยิ่งตอกย้ำให้รู้ว่า ผมตกหลุมรักไอ้บ้านี่แบบถอนตัวไม่ขึ้นแล้วจริงๆถ้าจะมองกูขนาดนี้ ก็ลากกูไปแดกในน้ำเลยดิ เกือบจะคุ้นละเมื่อกี้กูจะคุ้นแล้วนะกับคำพูดของมึงเนี่ยสัตว์พูดออกมาได้คารวยเถอะไอ้เลว สัตว์กูไม่ใช่เหี้ยกวนตีนนะมึง <laughs> ขำขำกูเลยอยากเอาจุดๆฟาดปากมึงจริงๆ หลังจากที่บ้าบอกันอยู่หน้าร้านได้ไม่นานมันก็เดินนำผมเข้าไปภายในร้านด้านในตกแต่งสไตล์โรงเหล้าไม่อะไม่ใช่สไตล์แต่มันคือโรงเหล้าดีๆนี่เอง ไม่คิดไม่ฝันว่าคนอย่างไอ้โปรดก็มาเที่ยวในสถานที่แบบนี้ ด้านในคล้ายผับเพื่อชีวิตบรรยากาศภายในมากมายไปด้วยผู้คนหนุ่มสาวที่แต่งตัวสไตล์ใครสไตล์มันแบบที่โคตรจะสบายอารมณ์ สังเกตได้จากไอ้หนุ่มหน้ามนตัวเล็กๆที่ยืนอยู่ข้างหลังผมแม่งใส่กางเกงเจเจรองเท้าแตะรุ่นช้างดาวท่อนล่างไม่น่าอภิรมย์แต่ท่อนบนพอได้ ส่วนคนอื่นๆก็แต่งตัวดูดีแตกต่างกันไปแต่ที่แน่ๆสาวๆหนุ่มๆที่นี่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะแสงสีภายในร้านหรือเปล่าเพราะทุกคนล้วนแล้วแต่ดูดีกันทั้งนั้น หรือกูเมาไฟวะเนี่ย เฮ้ย ในขณะที่ผมกำลังเดินดูนั่นดูนี่มองสำรวจไปรอบๆบริเวณจู่ๆร่างของผมก็โดนชนเข้าอย่างจังแต่ยังดีที่ไอ้โปรดมันรั้งแขนผมไว้ผมเลยไม่ล้มหงายหลังไป ส่วนคนที่เดินมาชนผมอีกฝ่ายเหมือนจะอายุน้อยกว่าแล้วก็ตัวเล็กกว่ามากเจ้าตัวเลยรีบก้มโค้งขอโทษผมยกใหญ่เกิดมาสูงมันก็ดีแบบนี้นี่เองใช้ร่างข่มคนได้ คนเยอะระวังด้วย จับมือกูไว้ พูดจบคนที่สารร่างสูงกว่า ก็เอื้อมมือมาจับมือผมให้เดินตามเจ้าตัวไปส่วนผมนี่ถึงกับทำอะไรไม่ถูกสมองบอกให้สะบัดมือมันออกแต่ร่างกายกลับยอมจับมืออีกฝ่ายเดินไปอย่างไม่คัดค้าน เจ้าตัวพาผมเดินลัดเลาะฝูงชนเข้าไปยังด้านหลังจนมาถึงหน้าประตูที่เป็นทางยาวต้องเดินเข้าไปด้านในอีก ผมชะงักเล็กน้อยเพราะแอบสังเกตเห็นป้ายที่ถูกตั้งไว้ด้านหน้า เฮ้ยไอ้โปรดมึงจะพากูไปไหนเนี่ย นี่มันทางหนีไฟนะเว้ย อีกฝ่ายไม่ตอบอะไรเพียงแค่ยิ้มน้อยๆก่อนจะดึงแขนผมให้เดินตามเข้าไปอย่างง่ายดาย และเมื่อประตูถูกเปิดออกผมก็ต้องชะงักค้างกับภาพตรงหน้า ใช่แล้วสถานที่ตรงนี้คือทางหนีไฟจริงๆนั่นแหละทว่าบรรยากาศตรงนี้กลับดีซะกว่าความวุ่นวายด้านในร้านซะอีก ถ้าจะพูดให้ถูกที่นี่คือด้านหลังของร้านแต่เป็นด้านหลังที่อยู่ติดกับฝั่งของบึงกว้างประดับประดาไปด้วยแสงไฟหลากสีสันระยิบระยับตกแต่งโคตรจะโรแมนติก ราวกับหลุดเข้ามาอีกโลกเพราะมันดูส่วนตัวเงียบสงบจนน่าประหลาดใจแถมไม่มีคนแม้แต่คนเดียวมีเพียงเราสองคนเท่านั้น ที่นี่มัน ชอบไหม อีกฝ่ายถามขึ้นพร้อมรอยยิ้มผมพยักหน้าเล็กน้อยก่อนจะเดินไปข้างหน้าเพื่อให้เห็นทัศนียภาพมากขึ้นกว่าเดิมบริเวณรอบๆเงียบสงบจะมีก็เพียงเสียงภายในร้านที่ดังเล็ดลอดออกมาบ้างเล็กน้อยแต่ทว่าเท่าที่มองดูแล้วนอกจากประตูบานนั้นก็ไม่มีทางไหนเลยที่จะสามารถเข้ามายังจุดนี้ได้ แต่ถ้าต้องดันด้นมาจริงๆก็คงมีทางเดียวคือว่ายน้ำจากบึงอีกฟากมายังฝั่งนี้นี่แหละ มันเลยทำให้ผมเข้าใจว่าทำไมเจ้าตัวถึงต้องพาผมลัดเลาะผ่านทางร้านมาจนถึงที่นี่ ที่นี่คือที่ไหนวะ คำถามของผมไม่ได้เจาะจงอะไรเพราะรู้ว่าอีกฝ่ายต้องเข้าใจมันเป็นอย่างดี ว่าผมหมายถึงมันมีไว้ใช้ทำอะไรนี่แหละที่ผมต้องการจะสื่อ หลังร้านอะไรไม่รู้ไง ถามโง่ๆดูมันตอบ สึบเสียมูดหมด กูอุตส่าห์ให้ท้ายสดิบดีว่ามึงต้องเข้าใจสิ่งที่กูสื่อ <laughs> มันขำลั่นผมเลยอยากกระโดดถีบมันตกบึงจริงๆ โอเคโอเค กูตอบจริงละ มันคือสถานที่ ที่กู จะอยู่กับมึงสองคนคืนนี้ อีกฝ่ายตอบยิ้มกลิ่ม แต่เดี๋ยวนะ คืออะไรอยู่ด้วยกันสองคนคืนนี้ คืนนี้หาเหวอะไรมึงหมายถึงอะไรเนี่ย มึงหมายความว่าไงอ่ะช่วยกรุณาพูดให้คนโง่ๆอย่างกูเข้าใจด้วย เฮ้ยโอเค งั้นมึงลองหันไปมองทางนั้น มันถอนหายใจก่อนจะเดินมาจับไหล่ผมและใช้นิ้วชี้ไปยังมุมที่มีรูปร่างเหมือนตู้คอนเทนเนอร์ขนาดใหญ่แต่ด้านในถูก renovate เป็นเหมือนบ้านหลังเล็กๆผมมองไปอย่างตื่นตาตื่นใจรู้สึกตื่นเต้นยังไงบอกไม่ถูกราวกับว่าตัวเองมาออกทริปเที่ยว2 วัน 1 คืนริมทะเลสาบก็ไม่ปาน เชี่ยโคตรน่าอยู่เลย แน่นอนดิ ก็มันคือที่กบดานของกูนี่ ทั้งหมดที่มึงเห็นกูเป็นคนออกแบบทั้งหมดเลยนะ มึงชอบไหม คำพูดของคนข้างๆทำเอาหน้าผมเห่อร้อนขึ้นมาซะดื้อๆทั้งที่มันไม่ได้มีอะไรเลยแต่น้ำเสียงที่ฟังดูอบอุ่น และท่าทางภูมิใจของเจ้าตัวมันทำให้หัวใจผมเต้นตุ๊บๆต่อมๆแล้วมึงพากูมาที่นี่ทำไมอ่ะ มันน่าจะเหมาะกับแฟนมึงมากกว่านะ ผมไม่ได้เผลอหลุดปากพูดออกมาแต่ผมตั้งใจพูดออกไปให้อีกฝ่ายได้รับรู้ ว่าตอนนี้ผมกำลังคิดอะไรอยู่ แต่ก็อีกนั่นแหละไอ้บ้านี่มันโง่เพราะฉะนั้น มันคงไม่เข้าใจในสิ่งที่ผมสื่อหรอก ก็กู อยากอยู่กับว่าที่ sex friend ของกูที่นี่นี่หว่า <laughs> ป้าบเข้าให้ผมยกขาขึ้นหันข้างเตะตูดมันด้วยความหมั่นไส้ขีดสุดไอ้ควายปลดมึงจะล้อกูอีกนานไหมกูก็แค่พูดเล่นไหมเรื่องนั้นน่ะ พูดเล่นอะไรก็กูจริงจัง จริงจังก็เชื่อละน้ำเสียงโคตรตอแหล <laughs> เอา จริง ช่วงนี้ของกูขาดอะถ้าได้มึงมาช่วยก็คงดีไม่น้อย มันพูดด้วยน้ำเสียงและท่าทางกวนโอ้ยสุดๆแถมยังมีการมากอดอกใช้สายตาลวนลามผมตั้งแต่หัวจรดเท้าถุยของขาดขาดแล้วมันเกี่ยวอะไรกับกูกูเป็นผู้ชายนะเว้ยไม่ใช่สาวสวยหมวยเอ็กแบบที่มึงชอบอะ พูดเองก็จุกเองนักเลงพอไหมล่ะมึงไอ้ควายเวล แล้วใครบอกว่ากูชอบแบบนั้นนะ อีกฝ่ายถามกลับทำเอาผมพูดไม่ออก บางที กูอาจจะชอบแบบมึงก็ได้นะ คำพูดที่ฟังจากน้ำเสียงแล้วอาจจะเป็นแค่คำกวนตีนแต่สำหรับคนที่ได้ยิน มันทำเอาใจเต้นรัว ประโยคสุดท้ายที่มันพูดออกมาทำผมนิ่งค้างทำอะไรไม่ถูกก็ได้แต่ย้ำกับตัวเองในใจว่ามันแค่กวนตีน แค่เล่นตลกกับหัวใจผมเหมือนทุกครั้ง ก็เท่านั้นล่ะ พออีกฝ่ายเห็นว่าผมนิ่งไปเจ้าตัวก็ขยับเข้ามาใกล้ก่อนจะโอบกอดผมจากด้านหลังแบบไม่ทันตั้งตัวทำเอาผมตกใจพยายามที่จะสะบัดอ้อมแขนนั้นออกไปทว่าไอ้บ้านี่กลับออกแรงกอดรั้งผมไว้แน่นกว่าเดิมจนผมดิ้นไม่หลุด เชี่ยปลดมึงทำอะไรเนี่ย กอดกูทำเชี่ยอะไร ปากก็ด่าทอแต่ร่างกายกลับอ่อนยวบอย่างกับคนเป็นง่อยไม่มีแรงขึ้นมาซะอย่างนั้นในขณะที่ผมกำลังพยายามรวบรวมแรงทั้งหมดที่เหลืออยู่เพื่อให้หลุดพ้นจากการจับกุมคนด้านหลังก็ยื่นปากมากระซิบข้างหูของผมด้วยประโยคคำพูด ที่ทำเอาผม ต้องหยุดทุกการกระทำ อย่าดิ้น ตูดมึงมันทำให้น้องชายกู ขึ้นลำแล้วรู้ไหม กูแต่งอะไรไปวะเนี่ย เชี่ย โคตรเชี่ย และเมื่อผมหยุดดิ้น ถึงได้รับรู้ถึงบางสิ่งบางอย่างแถวๆบริเวณก้นของตัวเอง ที่ตอนนี้ มันเหมือนจะมีท่อนซุงขนาดใหญ่ กำลังตั้งลำ จ่อก้นผมอยู่จริงๆ ฟ้า ไอ้บัดซบเอ้ย โอเคก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับ EP ที่ 7 กับนิยายวายเรื่องคุณเป็นของผมแต่งโดยไลเตอร์หมูกระต่ายนั่นเองนะครับเป็นยังไงกันบ้างชอบกันไหมเอ่ยหากผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยกันแล้วกันนะครับบอกไว้ก่อนว่าเรื่องนี้อาจจะมีคำหยาบคายเยอะมากนะครับยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังก็แล้วกันนะโอเคหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้หมูกระต่ายด้วยก็แล้วกันนะครับวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วพบกันใหม่ EP หน้า EP นี้ไปแล้วบ๊ายบาย